ดีค่ะ พอดียังอยู่ในร้านก็เลยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้นะคะ อันนี้ตัวที่ราคา 13,900 เนี่ยคือใส่ที่นอน3ฟุตครึ่งนะคะ อันนี้เขาเอาซ้อนกันไว้2อันนะคะ พอดี ซ้อนกันไว้2อันว่าอันบนเนี่ย8นิ้วพอดีน้องมันไม่มีที่วางมันก็เลยเอามาวางไว้แถวๆนี้นะคะ อันนี้2นิ้วก็ ตรงนี้รวมกันมันคือ8นิ้วนะคะ แล้วก็ขากลมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนั้นน่ะมันจะมีช่องวางของใช่ไหมคะ ตรงด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบโปร่งนะคะ ส่วนขาหลัง มันจะเป็นตรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเตียงถอดประกอบนะคะ ขาหลังมันจะเป็นตรงนี้ก็มีช่องวางของนี่นะคะ ราคา 13,900 ถ้าไม่ไกลแล้วก็ส่งฟรีค่ะ ด้านหลัง มันติดกับตัวอื่น เดี๋ยวให้ดูภาพระยะไกลนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าย เนี่ยค่ะแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย